เรารู้กันอยู่แล้วว่าเหตุการณ์เนี่ยมันผ่านมาปี สอง ปีจากภาค Seed Destiny ใช่ไหมศัตรูหลักของภาคนี้ก็ยังคงเป็น Blue Cosmos เหมือนเดิมเป๊ะๆเลย Blue Cosmos ก็ยังมีอยู่ยังไม่ได้ล่มสลายไป ยังคงต่อสู้อยู่ในโลกเหมือนเดิม จริงๆแล้วก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่นะครับที่ศัตรูจะเป็น Blue Cosmos เพราะว่ามันก็มีอยู่ไม่กี่พวกหรอกถ้ามันจะตีกันนะนะแต่ว่าสิ่งที่มันน่าแปลกใจก็คือสหพันธ์โลกซาฟแล้วก็ออฟเนี่ยร่วมมือกันก่อตั้งองค์กรคอมพาสจากภาพเราจะเห็นว่าซาฟออฟแล้วก็สหพันธ์โลกเนี่ยก่อตั้งองค์กรออกมาเป็นคอมพาสโดยมีลักซ์เนี่ยเป็นประธานเออโดยมีลักซ์เป็นประธาน สมาชิกองค์กรก็จะอยู่ขวาล่างนะครับ อย่างที่เราเห็นก็มีคิระลักซ์ชินลูน่ามาเรียแอ็กซ์เนตแล้วก็รวมถึงตัวละครอื่นๆด้วยนะครับผมทั้งมีทั้งเก่าและใหม่ ทีนี้องค์กรนี้ก่อตั้งมาเพื่ออะไร องค์กรนี้ก่อตั้งมาเพื่อรักษาความสงบสุขบนโลก โดยมีลักซ์คายเนี่ยเป็นประธาน เอาง่ายๆก็คือก่อตั้งขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับเอ่อ Blue Cosmos นั่นแหละ เอาง่ายๆเลย พูดกันตรงๆเลย อืมจะว่าเป็นตำรวจโลกก็คงจะได้แหละมั้งครับ เหมือนเหมือนเป็นตำรวจสากลอะเอาคนในองค์กรตัวเอง สองสาม คน แล้วก็เอาคนในองค์กรคนอื่น สองสาม คนมายำๆรวมกัน ก็เลยกลายเป็นคอมพาส ทีเนี้ยไอ้แก๊งอัศวินดำซ้ายล่างเนี่ยมาจากประเทศที่เพิ่งจะก่อตั้งขึ้นมาใหม่เลยเป็นประเทศใหม่เลยชื่อ Foundation เอาจริงๆนะ Foundation เนี่ยแม่งไม่เหมือนชื่อประเทศแม่งเหมือนชื่อบริษัทอะไรสักอย่างหนึ่งอะเออผมก็ไม่รู้นะว่าใครแม่งเป็นคนคิดชื่อให้แต่ว่าแบบมันเหมือนชื่อบริษัทเออพอเราได้ยินคำว่า Foundation มันเหมือนแบบไอ้เชี่ยแม่งชื่อบริษัทอะไรสักอย่างเลยว่ะแต่ก็นั่นแหละคือประเทศที่ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาใหม่ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ในตารางกันดีกว่าเอ่อมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับผมอาจจะไม่ได้แปลทั้งหมดแต่เดี๋ยวเราจะไล่กันสหพันธ์โลกกับซาฟเนี่ยอ่ะอันเนี้ยเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าเขาเป็นคู่อริเก่ากันมาก่อนเพราะฉะนั้นไอช่องดำๆที่อยู่ตรงกลางระหว่างซาฟกับสหพันธ์เนี่ยมันจะแปลประมาณว่าเออเป็นคู่ขัดแย้งในอดีตวงเล็บว่าในอดีตซึ่งตอนนี้เขาน่าจะจับมือกันแล้วล่ะส่วนเอ่อออฟเนี่ยมันจะมีแยกย่อยออกมาเห็นไหมเห็นอัสลันกับเมลินไหมอัสลันกับเมลินเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในหน่วยคอมพาสนะครับผมจะไปอยู่ในหน่วยเทอร์มินอลซึ่งขึ้นตรงกับออฟโดยตรงเลยก็คืออัสลันกับเมลินเนี่ยจะขึ้นตรงกับออฟจะไม่ฟังสหพันธ์โลกไม่ฟังคอมพาสไม่ฟังซาฟเราก็ค่อนข้างมั่นใจได้แล้วว่าอัสลันกับเมลินเนี่ยน่าจะต้องไปทำภารกิจอะไรสักอย่างหนึ่งโดยมีคังอาริเป็นผู้สั่งการและไอ้ Foundation เนี่ยที่มันอยู่ซ้ายล่างเนี่ยมันโผล่มาได้ยังไงประมาณว่า Foundation เนี่ยเสนอตัวว่าเฮ้ยเอ่อพวกนายแก๊งคอมพาสพวกนายอยากจะ บุกฐาน Blue Cosmos ใช่ป่ะเฮ้ยเราเอาด้วยคนดิอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่าเขาอยากเข้าร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยเหมือนแบบว่าแบบเออเฮ้ยอยากจะถล่มฐาน Blue Cosmos เดี๋ยวพวกนายอ่ะเดี๋ยวเราไปด้วยได้ป่ะเออไอพวก Foundation ก็จะประมาณนี้พอ Foundation เนี่ยขอเข้าร่วมด้วยเนี่ยมันก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรวะเหมือนแบบว่าอ่ะเราจะแบ่งเป็นสองฝั่งที่ชัดเจนเลยก็คือ Blue Cosmos กับ Compass ส่วนไอ้ Foundation เนี่ยคือตัวแถมเว้ยในทุกฝ่ายเนี่ยเราจะเห็นตัวละครหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Off Foundation Compass Terminal ซับ แต่ฝั่งสหพันธ์โลกเนี่ยไม่มีตัวละครให้เราเห็นเลยผมเชื่อว่าในภาคนี้สหพันธ์โลกเนี่ยแม่งน่าจะมาในนามเฉยๆเผลอๆแม่งแม่งไม่ได้เข้าร่วมต่อสู้ด้วยซ้ำสรุปคร่าวๆเลยก็ได้ว่าตอนนี้มันเหมือนแบ่งแค่แบบสองฝ่ายหลักๆเลย Blue Cosmos กับ Compass ส่วนไอ้ Foundation เนี่ยตัวแถมแต่เอาจริงๆป่ะไอ้ Foundation เนี่ยแม่งโคตรไม่น่าไว้วางใจเลย บางบางตัวละครอ่ะบางตัวละครมันก็แบบว่าเออดูอาจจะแบบไว้ใจได้แต่คือแบบบางตัวละครแม่งก็แบบไอ้เชี่ยพวกมึงพวกมึงอยากช่วยพวกพระเอกจริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็ว่าไปนั่นเดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาพูดแต่ละฝ่ายกันอีกครั้งหนึ่งทีนี้เราไปดูซีนในตัวอย่างดีกว่าว่าในตัวอย่างเนี่ยเราเห็นอะไรบ้าง เราจะมาเริ่มที่ซีนแรกซึ่งมันก็เป็นซีนที่กูเห็นจนเบื่อแล้วอะไอซีนเนี้ยไอซีนคีระคุยกับลักซ์ริมทะเลเนี่ยไม่มีที่อื่นคุยกันแล้วใช่ไหมคือต้องมาคุยแบบริมทะเลแล้วริมทะเลก็เสียงดังๆเออคุยกันรู้เรื่องเลยนะประเด็นฉันมีความปรารถนาอยากจะต่อสู้ร่วมกับคุณกูรู้ตั้งแต่ภาคซีดแล้วมึงไม่ต้องใส่มาก็ได้เออมึงไม่ต้องใส่มาก็ได้กูรู้แล้วมึงใช้กูมึงจะให้กูฟังอีกกี่รอบฮะมึงสองคนคุยกันริมทะเลเนี่ยแล้วก็ไม่ใช่ประโยคสำคัญด้วยเราก็รู้กันไม่รู้จะรู้ยังไงละสองคนเนี้ยเพราะฉะนั้นเราไปฉากถัดไปกันเลยดีกว่าในฉากนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าในภาพนี้จะมีเจลกุ๊กของลูน่ามาเรียมี Immortal Justice ซึ่งเราไม่รู้ว่าใครเป็นนักบินอ่าตอนนี้ยังคลุมเครือเรื่องนักบินอยู่นะแล้วก็มี Freedom อ่ะแน่นอนแหละว่าทีมของคีระเนี่ยมันชัดเจนแล้วว่ามีสี่คนก็คือลูน่ามาเรียชิน แอ็กซ์เนตแล้วก็ตัวคีระเองเป็นทีมสี่คนที่จะออกไปตะลุยทำภารกิจสู้กับ Blue Cosmos ที่กระจายอยู่ทั่วโลกคือสงครามครั้งเนี้ยเอ่อ Battlefield หลักๆของมันเนี่ยน่าจะอยู่ที่โลกอาจจะออกมานอกอวกาศในช่วงท้ายๆหรือไม่ก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรปะปลายเข้าๆออกอะไรก็ว่าไปนั่นภาพต่อไปที่เราจะเห็นก็คือโล่ของเอ่อ Rising Freedom เนี่ยมันก็เป็นออกแนวคล้ายๆแบบอาวุธติดตามอ่ะจะเรียกว่าดากูลได้ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่ามันมีตัวเดียวเออจะเรียกว่าเป็นดากูลได้ไหมอาจจะเรียกได้ไม่เต็มปากนักแต่ก็นั่นแหละเอาไปว่าโล่มันก็มีประโยชน์มากกว่าที่คิดอ่ะคือมันติดตามได้อ่ะมันไม่ได้แบบว่าปล่อยแล้วก็พุ่งไปเฉยๆอะไรเงี้ยอืมก็เป็นอะไรที่ เรียกว่าใหม่ไหมก็ก็ไม่ได้ใหม่ก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นแต่แค่รู้ว่าเออมันก็มีประโยชน์มากขึ้น อันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะอยากเห็นอ่า Signature Burst Mode ตอนเป็น Strike Freedom อ่ะสวยกว่าเยอะเลย ตอนเป็น Strike Freedom อ่ะตอนมันใช้ Full Burst Mode อ่ะคือแบบมันมีดากูลไงเข้าใจป่ะพอมันเป็น Rising Freedom คือแบบอะไรวะคือแค่นี้เหรอแล้วดูสีของลำแสงดิแม่งไม่ได้มีความหลากหลายเลยคือแม่งสีแม่งจืดชืดมากแล้วก็มีอะไรไฟฟ้ารอบตัวไม่สวยเลยเอาจริงตอนเป็นเอ่อ Strike Freedom มันยังพอมีดากูลมันมันเท่มันดูอลังการใช่ป่ะแต่อันนี้คือแบบว้าไม่ว้าวอ่ะไม่ว้าวคือรู้แหละว่าว่ายังไงมันก็ต้องมีมันเป็น signature เว้ยแต่คือแบบเหมือนเราก็น่าจะเข้าใจกันดีแล้วครับว่ายังไงซะ Strike Freedom มันก็เท่กว่าเยอะ Rising Freedom แม่งก็คือ Strike Freedom downgrade อ่ะอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะข้ามตรงนี้ไปคือเอาจริงๆป่ะต่อให้ไม่ปล่อยมาในตัวอย่างอ่ะกูก็รู้ว่ามันมีแต่แบบมีแล้วก็เสือกไม่เท่ด้วยก็ว่าไปนั่น อันเนี้ยเป็นที่พูดถึงกันเยอะมากเดี๋ยวผมจะเปิดตารางกลับมาอีกทีหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าอัสลันกับเมลินเนี่ยอยู่หน่วย Terminal ใช่ไหมซึ่งอาจจะเป็นหน่วยที่ตามสืบเรื่องนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่อัสลันน่ะจะมาต่อสู้ร่วมกับลูน่ามาเรียชินคีระอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นน่ะไอทฤษฎีที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ Immortal Justice อ่ะนักบินน่ะคือชินอสึกะเว้ยมันอาจจะเป็นไปได้จริงๆคือคุณคุณเข้าใจไหมว่าอัสลันมันไปทำอะไรอยู่ที่ไหนไม่รู้อ่ะแล้วแม่งก็ไม่ได้อยู่หน่วยเดียวกับคีระด้วยอ่ะแล้วมันจะมาขับ Immortal Justice ได้ยังไงวะผมถามท่านผู้ชมเลยท่านผู้ชมคิดว่านักบินของ Immortal Justice ที่อยู่ในฉากเนี้ยคือใคร ถ้าคิดว่าเป็นชินกดหนึ่งถ้าคิดว่าเป็นอัสลันกดสองอ่ะผมจะรอดูแต่ผมค่อนข้างจะเอ็นเอียงไปทางชินเว้ยเพราะว่าถ้าดูจากอะไรหลายๆอย่างแล้วอ่ะอัสลันมึงจะมาอะไรอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ปะวะเออแล้วประเด็นคือในตัวอย่างอ่ะเราไม่ได้เห็น Impulse Spec ทู เลยคือกูรู้แหละว่ามึงมีตัวตนเว้ย Impulse แต่มึงอยู่ไหนเออมึงอยู่ไหนแล้วยิ่งพอแบบเฉลยมาแล้วว่าเออเนี่ยเอออยู่คนละทีมกันนะอยู่คนละหน่วยกันนะถ้าแยกกันทำงานนะมันยิ่งเป็นเหตุผลสนับสนุนเลยว่าเฮ้ยหรือว่าข่าวลือที่ชินจะได้ขับ Immortal Justice มันจะเป็นจริงวะแล้วคุณก็รู้ลูน่ามาเรียกับชินโหเขาตัวติดกันจะตายคู่นี้รักกันหวานชื่นมากแม้ว่าความรักจะไม่ได้ก่อตัวจากแบบอะไรที่มันแบบโรแมนติกมากแต่ก็แบบอย่างที่ผมเคยบอกไปความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวรานเข้าใจใช่ไหมเออคือแบบเขาเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะแล้วพอเขาแบบเป็นคนรักกันมันก็ยิ่งแบบหวานซึ้งไงแล้วนี่ก็แบบโอ้โหหุ่นแดงสองตัวต่อสู้ด้วยกันโอ้แม่งใช่เลยนี่แหละชัวร์เพราะฉะนั้นนะผมค่อนข้างจะมั่นใจเลยว่า Immortal Justice ที่เราเห็นในฉากเนี้ยนักบินคือชินอาซึกะ ไม่ใช่อัสลันซาร่าเอ่อคนที่บอกว่าไอ้ท่าปาบูมแมลงเนี่ยมันเหมือนท่าปาบูมแมลงของไอ้ Destiny เลย ผมจะบอกงี้อัสลันมันก็ปาประมาณนี้แหละเออคือไอ้สองตัวเนี้ยมันก็ปาคล้ายๆกันแหละเออมันมันก็ปาทั้งคู่อ่ะเออแต่เราแบบเรามองจากเหตุผลอื่นดีกว่าไหมแค่แบบอุ๊ยแค่มันปาบูมแมลงแม่งเหมือนชินละผมว่าไม่ใช่ เรามององค์ประกอบอื่นๆดีกว่า ตู้ข้างๆลูน่ามาเรียอัสลันอยู่ทีมอื่น ชินอยู่ทีมเดียวกับคีระไอ้สองคนนี้แม่งไม่น่าจะมีทางมาเจอกันได้อะเพราะฉะนั้นมันก็มีความเป็นไปได้ที่นักบินของ Immortal Justice คือชินอาซึกะ ฉากต่อมาก็จะเป็นฉากที่ลักซ์เนี่ยน่าจะไปเยือนประเทศ Foundation ไอซีนเนี้ยเอาจริงป่ะซีนเนี้ยแม่งชวนปวดหัวมากเลย คือตอนลักซ์เดินผ่านเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอก แต่หลังจากลักซ์เดินผ่านไปแล้วเนี่ย คุณดูสีหน้าของไอ้พวกแก๊งอัศวินดำเลยครับ คุณเห็นสีหน้าของพวกมันสามคนไหมพวกมึงไม่น่าอยู่ฝ่ายพระเอกได้อะคือพวกมึงต้องมีแบบลับลมคมในอะไรสักอย่างอะไอ้พวกแก๊งอัศวินดำเนี่ย พวกมึงนี่ไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่เลยนะ สีหน้าแม่งแบบเหมือนเหมือนบอกแล้วว่า เอออ๋อเนี่ยเหรอ คุณหนูลักซ์คาย ประธานแห่งคอมพาส โอ้ก็แค่คุณหนูทั่วไป บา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 อะไรก็ว่าไป แต่คือแบบหน้าพวกมึงไม่น่าไว้วางใจ เอาจริงๆหน้าพวกมึงแม่งไม่น่าไว้วางใจมากๆท่านผู้ชมคิดว่าไอ้ประเทศ Foundation เนี่ยไอ้แก๊ง Black Knight Squad เนี่ย ไว้ใจได้ไหม ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าอ๋อมันก็ไม่มีอะไรหรอกก็อาจจะเป็นแค่แบบคนประหลาดประหลาดแต่ก็เอออยู่ฝ่ายพระเอกนะ ก็กดหนึ่งแต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยไอ้พวกเหี้ยเนี่ยแม่งต้องหักหลังฝั่งคีระตอนท้ายๆแน่เลย แม่งไม่น่าไว้วางใจเลย กดสองมาแล้วกันอ่ะขอฟังความเห็นจากท่านผู้ชมหน่อย ดูจากคอมเมนต์แล้วก็มีทั้งไว้ใจแล้วก็ไม่ไว้ใจนะครับผม แล้วก็รอดูต่อไปแต่หน้าพวกมึงโรคจิตมากเอาจริง ฉากต่อมากับยานปริศนาที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำยานปริศนายานลำใหม่ หรืออาจจะไม่มีอะไรก็ได้ อาจจะเป็นแค่ยานธรรมดาธรรมดา เรามาอยู่ที่ยานลำนี้กันบ้าง เออผมไม่ไม่ไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าไอยานที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำเนี่ยคือยานอะไร แต่ขวามือ Archangel แน่นอนอยู่แล้ว ยานลำนี้เนี่ยมันคือยานอะไร ผมบอกตรงๆว่าผมก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูรหัสยานชัดๆกันดีกว่า เห็นไหมครับ ข้างบนเนี่ยยานมันจะเป็นตัวเลข เอส ซี ซี ขีดหนึ่งศูนย์สอง ตอนแรกผมคิดว่าเป็น เอส ซี โอ ขีดหนึ่งเว้ย แต่จริงๆมันคือ เอส ซี ซี ขีดหนึ่งศูนย์สอง คือผมไม่แน่ใจนะครับว่ายานลำนี้คือยานลำไหน แต่ว่าผมรู้สึกว่าหรือจริงๆแล้วในตัวอย่างก่อนหน้านี้ที่ Freedom ปล่อยตัวออกจากยานเนี่ย Freedom ไม่ได้ปล่อยตัวออกจาก Archangel แต่เป็นยานลำนี้ อาจจะเป็นยานประจำตัวของ Lux ก็ได้ มันมันไปได้หลายทางมากเลย อาจจะเป็นยานของ Lux ลำใหม่ก็ได้ อาจจะเป็นยานของ Foundation ก็ได้ หรืออาจจะเป็นยานของ Compass ก็ได้ ก็คือเป็นยานแบบยานที่ใช้ในส่วนกลางอ่ะท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมีปีกเว้ย เห็นปะมันจะมีปีกอยู่ใต้น้ำอ่ะ คือ ทรงยานมันมันมันจะเรียกว่าใหม่ไหมมันก็ ไม่รู้อ่ะ คือยานแม่งแบบหน้าตาตลกตลก ทีนี้เรามาถึง ซีนสุดท้ายกันดีกว่า ซีนสุดท้ายเนี่ย ผมบอกเลยนะว่าซีนเนี้ยเป็นซีนที่ทำผมอารมณ์ค้างมากๆ คือก่อนตัวอย่างจะจบเนี่ยคีระเนี่ยพูดไว้ประมาณว่าการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุด สิ่งที่ฉันทำได้ก็คือ ก็คือ คืออะไรมึงก็ไม่บอกกู คืออะไร ตอนนั้นน่ะ พวกเราคุยกันไว้ว่า เฮ้ย หรือคีระมันจะเกรียนแตกวะ อะไรอย่างนี้ พอพูดว่า เฮ้ย คีระมันอาจจะเกรียนแตกว่ะ แล้วการเกรียนแตกของคีระเนี่ยมันมีทางไหนได้บ้าง พอผมเห็นคีระพูดประโยคนี้เนี่ย หรือว่าแบบว่า เฮ้ย การต่อสู้ครั้งเนี้ย สู้ยังไงไปแม่งก็ไม่จบ เพราะว่ากูไม่ได้ฆ่าใครสักคนเลย กูยิงมันร่วง กูยิงมันหุ่นใช้ไม่ได้ สุดท้ายมันก็รอดชีวิตกลับมา แล้วก็ไปเอาหุ่นใหม่ แล้วก็กลับมาสู้กันเหมือนเดิม หรือคีระอาจจะคิดประมาณว่า ถ้ากูไม่ฆ่าพวกมันให้หมดอะ สงครามครั้งเนี้ย มันก็จะไม่จบลง หรือทางออกที่ดีที่สุดก็คือฆ่าแม่งให้หมดเลย ไอ้คนที่รอดชีวิตไปอ่ะ มันก็อาจจะกลับมาต่อสู้กันใหม่ สุดท้ายแล้วมันก็จะตายอยู่ดี ถ้ากูฆ่ามันด้วยน้ำมือของตัวเองอ่ะ ให้สงครามมันจบๆไปเลยอ่ะ อย่างนั้นน่ะ มันจะโอเคกว่าไหม อันนี้ผมไม่รู้นะ อันนี้ผมก็พูดไปเรื่อย แต่ผมพูดเลยนะว่า วิธีของคีระเนี่ยมันไม่ใช่วิธีที่ดีหรอก การที่ไว้ชีวิตแล้วแบบคิดว่าแบบ เอ้ย มันจะเลิกต่อสู้กัน มันก็จริงแหละว่า ถ้าคนใหญ่คนโตของฝ่ายที่สู้ด้วยเนี่ยมันหายไปอ่ะ ยังไงซะ ไอ้พวกยศน้อยๆมันก็คงไม่มาสู้กันหรอก แต่เราลองคิดในมุมกลับกันน่ะ บางทีไอ้พวกทหารยศน้อยๆเนี่ย มันอาจจะแบบเสพบูคอสมอสจนหลอนน่ะ ถึงมันจะไม่ได้ขับหุ่น สุดท้ายมันอาจจะแบบเดินไปซื้อของเซเว่นแล้วแบบเจอ coordinator แล้วแบบความเกลียดชังมันอยู่ในความคิดอ่ะ แม่งก็ฆ่า coordinator ทิ้ง แล้วพอ coordinator ตาย แม่งก็จะฆ่ากันไปฆ่ากันมา สุดท้ายแล้วการไม่ฆ่าก็อาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดี เพราะฉะนั้นก็ฆ่าแม่งให้หมดเลยจบๆ คีระก็จะเข้า dark side ถ้าใครไม่อยากอ่านทวีตของผู้กำกับปิดไลฟ์เลย ถือว่าผมเตือนแล้วนะ มันอาจจะ spoil หนักมาก ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้กำกับเขาทวีตออกมาอย่างนั้นนะครับ ข้อความแรกแกเขียนว่าความสัมพันธ์ระหว่างชินและคีระกำลังจะเริ่มต้นขึ้น อย่างไรก็ตาม การต่อสู้ครั้งสุดท้ายของชินนั้นยอดเยี่ยมมาก การต่อสู้ครั้งสุดท้ายของชินนั้นยอดเยี่ยมมาก ประโยคนี้มันตีความได้สองอย่าง อย่างแรกเลยก็คือในฉากไคลแม็กซ์ที่ชินต่อสู้กับใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันต้องเป็นฉากที่ epic มากๆ ประเด็นก็คือชินสู้กับใคร เออ ชินสู้กับใคร แล้วฉากต่อสู้สุดท้ายเนี่ย มันหมายถึงชินสู้ครั้งสุดท้าย หรือ ชินสู้ฉากสุดท้าย เอาละสิ เอาแล้ว การต่อสู้ครั้งสุดท้ายคือเราต้องพูดอย่างนี้ก่อน การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเนี่ย มันได้สองอย่างคืออ่ะกูสู้แค่ครั้งเนี้ยกูพอละแต่กูยังไม่ตายกับอีกอย่างหนึ่งคืออ่ะกูสู้ครั้งเนี้ยครั้งสุดท้ายละแล้วกูก็ตายด้วย เอาจริงๆวะผมว่าผู้กำกับแม่งแม่งเหมือน spoil เราทางอ้อมอะเออผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะ ตอนแรกผมก็คิดว่าไอ้เหี้ยทวิตเตอร์ผู้กำกับของจริงเหรอวะไอ้เหี้ยของจริงนี่หว่า การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นฉากไคลแม็กก็ได้เอออาจจะเป็นฉากไคลแม็กที่แบบเอ้ยต่อสู้กับ last boss อาจจะเป็นแบบไอ้เหี้ย Black Knight สักตัวหนึ่งอะไรก็ได้ ก็ว่าไป อันเนี้ยไม่เท่าไหร่ เราขึ้นมาดูประโยคที่สองกันดีกว่า ประโยคที่สองแกบอกว่า ผมไม่คิดว่าคีระและอัสลันจะใช้เวลาอยู่ฝ่ายเดียวกันในซีรีส์นี้มากนัก ละครเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความแตกต่างและความขัดแย้งระหว่างสองคน ดังนั้นเมื่อพวกเขาอยู่ฝ่ายเดียวกัน นั่นคือไคลแม็กเออมันบอกอะไรเรา มันบอกเราอย่างชัดเจนเลยว่า ไอ้เหี้ยอัสลันกับคีระแม่งตีกันอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย คือคือมึงสองคนจะอยู่ฝั่งเดียวกันแต่แรกไม่ได้เลยใช่ไหม อันนี้คือกูสงสัยมึงเป็นเพื่อนกันภาษาส้นตีนเลย มึงคิดไม่เคยเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นน่ะ มันยิ่งไปตอกย้ำทฤษฎีที่ว่าไอชินเนี่ยมันได้ขับ Immortal Justice ตอนแรกแน่ๆ คือมึงเป็นเพื่อนกันยังไงเนี่ยกูกูสงสัยมากเลย เออ โอ้ฉันกับคีระน่ะเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก แต่มึงคิดไม่เคยเหมือนกันเลย เออ คือมันจะตีกันให้ได้ใช่ แต่ก็มันเหมือนกับ spoil แล้วว่า เออ ตอนแรกมันก็คิดไม่เหมือนกัน สุดท้ายแม่งก็มาร่วมกันสู้เหมือนเดิม คือมึงก็เหมือนเดิมอ่ะ ภาค Seed มึงก็ตีกัน แล้วมึงก็มาจับมือกัน ภาค Destiny มึงก็เห็นไม่ตรงกัน สุดท้ายมึงก็มาร่วมกันสู้ แล้ว Seed Freedom มึงก็ยังจะมา way เดิมเหรอ อันเนี้ยมันมันไม่ได้แปลกใหม่นะ แต่ผมแค่สงสัยว่ามึงมา way นี้อีกแล้วเหรอ